ไลฟ์ขอบคุณนะคะ แฟนคลับชาวไทยที่มาหาพี่ฟ้าในวันนี้รวมถึง inter fan ด้วยที่มาทุกคนอยากจะบอกว่า มันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกเลยอะมันเป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูกจริงๆ รู้สึกว่า ทุกคนใช่ไหมว่าการเดินทางมันเหนื่อยมาก เหนื่อยมากจริง ใครบอกว่าไม่เหนื่อยนี่คือไม่ใช่นะ การเดินทางเหนื่อยมากตั้งแต่วันแรกที่พี่ฟ้ามาด้วย time เวลาที่เราแบบเคลื่อนย้ายแต่ละที่แต่ละที่อ่ะ มันเหนื่อยจริงๆ นอนน้อย พักผ่อนน้อย jet lag ด้วยอะไรด้วย แต่ทุกครั้งที่เรา on stage ขึ้นคอนเสิร์ตปุ๊บไม่ว่าจะคอนเสิร์ตเล็กหรือคอนเสิร์ตใหญ่ เวลาเราเห็นแฟนคลับที่มาหาเรามันหายเหนื่อยแบบ เหมือนยกภูเขาออกจากอกอะคือแบบ เออ มาเพื่อสิ่งนี้แหละ มันเป็นความรู้สึกแบบนั้น แล้ววันนี้ก็ผ่านพ้นไปสำหรับคอนเสิร์ตที่2ซึ่งก็เหลืออีก2ที่คอนเสิร์ตนะคะ ก็คือที่ซาคราเมนโตแล้วก็ที่ดัลลัสอีก2ที่สุขภาพดูแลสุขภาพด้วยได้ค่ะ Where she go shower? I love you too, guys. I'm say with my Thai fan about when me live here LA อีกที่หนึ่งที่พี่ฟ้าไปมาชื่ออะไรนะ ชอบลืมมันเนี้ย ที่ไปเพิ่งไปมาคือที่ไหนนะลืม Seattle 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 LA. You know, I'm so happy to be here and I feel proud of myself because we go here first time and then see my the fan. So everyone is so nice, so cute for me. Warm welcome. And you know, me sometimes don't confident when me speak English and I don't know some word, but I know my the fan want to say with me, want to talk with me, and me <laughs> sometimes body language. But I promise if me come back to LA again, I just learn about English language for my English language better.
No. ฝึกเยอะๆใช่ แต่พี่ฟ้าจะเป็นคนที่ต้องพูดอย่างนี้นะว่าความมั่นใจมันหายไป เพราะว่าถ้าเป็นเมื่อก่อนนะก็คงพูดแบบ พูดเยอะ แต่ถ้าทุกคนได้ดูในถ้าทุกคนได้อยู่กับพี่ฟ้าในช่วงที่เราอ่ะเคยโดนดราม่าเรื่องของการพูดภาษาอังกฤษ ตอนที่เราพูดด้วยความมั่นใจอ่ะแต่ word หรือความหมายมันเปลี่ยน ตอนช่วงที่พี่ฟ้าประกวด MGI นั่นแหละ แล้วความหมายมันเปลี่ยน แล้วพี่ฟ้าก็โดนบูลลี่คนไทยด้วยกัน มีแบบเอเชียบางคนที่ในช่วงการประกวดมันอินนะอยู่เข้าใจปะ เราก็โดนแบบ บูลลี่เยอะ จนเราอะเสียความมั่นใจตรงนั้นไปในการที่เราจะพูดแล้วเรากลัว word มันความหมายแบบมันเปลี่ยน แต่ก็พยายามที่จะสื่อสารกับเขาให้ได้มากที่สุด ให้เขารู้สึกว่าการที่ได้เจอเราอะบางที โอเค ในเรื่องของภาษาเราอาจจะไม่ได้เต็มร้อยเขาก็รู้ พี่ฟ้าเชื่อว่าแฟนคลับ inter fan ของพี่ฟ้าทุกคนรู้ ว่าเราภาษาอังกฤษแบบในเลเวลไหนอะไรเงี้ย แต่ทุกคนก็ยังแบบอยู่ คือน่ารักอะบอกไม่ถูก น่ารักจริงๆสำหรับ inter fan ที่มาที่นี่อะไรเงี้ย พยายามเข้ามาคุย พยายามเข้ามาแบบ ทักทายเราหรือให้ของขวัญให้อะไร ซึ่งมันเยอะมากๆ ทุกคนเชื่อไหมว่า มันเครียดมากจริงๆสำหรับของที่เราจะ เอากลับ มันไม่พอแล้ว และนี่คือแค่2ที่เองยังเหลือซาคราเมนโตแล้วก็ยังเหลือดาลัสอีก กระเป๋าไม่พอแล้วก็พี่ฟ้าต้องโหลดชิปปิ้งไป เพราะว่า อยากจะให้ดูแต่ห้องมันรกมาก <laughs> มันเยอะมากจริงๆอ่ะ ไม่รู้จะเอากลับยังไง ทำไมยังไม่นอน มันยังปลื้มปิ่มอยู่ มันยังมีความสุขอยู่ เพิ่งอาบน้ำเสร็จนี่แหละ เลยไม่ค่อยง่วงนะคะ พี่ฟ้าต้องเรียนเพิ่มอย่างจริงจัง ก็คงต้องเป็นแบบนั้นนะ คิดว่า แต่สำหรับพี่ฟ้าคิดว่าตอนนี้ ที่ทำได้เท่านี้ก็ถือว่าโอเค สำหรับตัวเองนะ ก็รู้สึกว่าแบบกล้าขึ้นมาระดับหนึ่งแล้วในช่วงก่อนหน้านี้จริงๆ แต่ว่า เห็นเขาบอกว่าจะได้กลับมาอีกเซอร์ไพรส์ของบอสจะได้กลับมาอีกแต่พี่ฟ้าไม่รู้ว่ามันชัวร์แค่ไหน กลับมาอีกรอบหนึ่งก็คือประมาณเดือนพฤศจิกายน คิดว่ายังมีช่วงเวลาให้เราได้แบบว่าไปศึกษาแล้วก็เรียนเพิ่มสำหรับภาษาอังกฤษ Have good take care thank you ภูมิใจและดีใจที่อิงฟ้ามีความรักอยู่รอบตัวโอ้ยขอบคุณมากเลยนะคะ ทุกคนเชื่อไหม สู้ๆขอบคุณค่ะ พี่แชมป์คิดถึงนะ ตอนที่อยู่บนเวทีอะพูดแล้วก็จะร้องไห้มันเป็น feel แบบ คือนึกในใจนะ เชี่ยคนมาเยอะขนาดนี้เลยเหรอวะ แบบตอนที่ยืนอยู่บนเวที ตอนที่ร้องเพลงคู่จบแล้วในช่วงแรกอะแล้วเราก็ ทุกคนอาจจะไม่ได้นึกภาพ ทุกคนอาจจะเห็นภาพในตอนที่แบบว่ามันเป็นภาพจริง ๆ แต่พี่ฟ้ายืนอยู่ moment ที่มันแบบ moment จริง ๆ แล้วยืนอยู่บนเวทีมันจะมองเห็นข้างล่างหมดเลย เห็นป้ายไฟ เห็น ป้ายคู่ EngLot ป้ายเดี่ยว อิงฟ้าชาลอตอะไรเงี้ยเห็นทุกคนแบบ แล้วพี่ฟ้ารู้ว่าแฟนคลับ inter fan เขาพยายามที่จะ joy กับเรามากขนาดเพลงไหนที่มันเป็นเพลงไทยแล้วเขาร้องไม่ได้ เขาก็พยายามจะ มันจะมีอยู่เพลงหนึ่งที่น่ารักมากๆเลยคือเพลงเจ้าที่แรง <laughs> ร้องทุกรอบก็อดขำไม่ได้ ตรงที่ว่าพอเราร้องเจ้าที่แรงเขาก็จะแบบอ้าวอ้าวอ้าวจนมันเราร้องอ้าวเกิน มันอดขำไม่ได้น่ารักซึ่ง โอ้มันเป็นความรู้สึกแบบนี้นี่เอง มันเป็นความรู้สึกมันจะต่างกับความรู้สึกเวลาที่เราอยู่กับแฟนคลับคนไทย พอเราอยู่กับแฟนคลับ inter fan อะเหมือนเราตัวเล็กนิดเดียวอะทุกคนเข้าใจว่าเหมือนเราตัวเล็กนิดเดียวแล้วเขามองเราด้วยสายตาที่แบบ สายตามันจะเป็นอีกสายตาหนึ่งที่ เออ มันทำให้เรารู้สึกตัวเล็กอะทุกคนเข้าใจว่าเขามองเราเหมือนลูกอะมอง feel อย่างนั้นเลยมันแบบ พี่ฟ้า พี่ฟ้า so cute so handsome I love you I แบบอย่างเงี้ย <laughs> แล้วมันทำให้พี่ฟ้าเขินไง พี่ฟ้าควรได้รับความรักเยอะๆ ขอบคุณค่ะ ก่อนนอนอย่าลืมดื่มชาเขียวไม่ไหว So much love enjoy thank you guys. You know, when we on stage and my the fan say, "Pifa, you so handsome. Pifa, you so cute. I love you. I love you, Ingfa." Make me shy นะ I'm shy นะ ก็เลยรู้สึกตัวเล็ก วันนี้สนุกไหม สนุกแต่พูดตรงว่าเหนื่อย เพิ่งแยกของกันเสร็จอะทุกคน คอนเสิร์ตที่เนี่ย ถ้าเป็นเวลาที่ไทย เวลาที่นี่คือเราขึ้นร้องตอน5 ทุ่ม คอนเสิร์ตเสร็จตอนตี 1:30 5 ทุ่มหรือ5 ทุ่มครึ่งแหละ คอนเสิร์ตเสร็จตอนตี 1กว่าๆ กว่าเราจะแยกของที่นู่นมา จากที่คลับก็ประมาณ 20 นาทีกว่าจะขับถึงที่โรงแรมที่เราพัก กลับมาถึงแล้วต้องมานั่งแยกของกันอีกว่าแบบอันไหนเราจะต้อง เพราะว่าเดี๋ยวพี่ฟ้าพรุ่งนี้พี่ฟ้าเดินทางไปซาคราเมนโตตอนต้อง check out 11 โมง เราต้องแยกของเพราะกระเป๋าเอาไปได้ไม่ได้ทั้งหมด ก็จะต้องเอาไปแค่หนึ่งใบกับ carry ใบเล็กอีกหนึ่งใบ ซึ่งของที่มีต้องมีกระเป๋าประมาณอย่างน้อย5 ถึง 6ใบอะพี่ฟ้าว่านะ ถ้าจะเอาไปหมดกลับไทยหมดอะก็คือต้อง5-6ใบแล้วเรามีแค่สองใบ แล้วยังเหลืออีกสองที่ที่เราต้องไปเจอ inter fan เจอแฟนคลับอะไรเงี้ย อ๋อ แล้ววันนี้แฟนคลับคนไทยก็เยอะ แฟนคลับที่เป็นแฟนคลับแม่แม่อะอยู่ หมายถึงว่าแฟนคลับแบบ แม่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 สาวประเภทสองอะไรที่อยู่ที่นี่อ่ะ ก็มากันเยอะ พี่ฟ้าเห็นอย่างน้อยไม่ต่ำกว่า20 คน ที่เขาแบบชอบมากตอนที่เราร้องเพลงช่วงแบบช่วงสนุกสนุกช่วงเปิดใจสาวแต่ช่วงอะไรเนี่ยเขาเต้นกันม่วนมาก ก็มีแฟนคลับคนไทยด้วย Can you speak Chinese? 你好，我爱你。大家好，我是อิงฟ้า谢谢ภูมิใจในตัวอิงกับชามากที่สุดขอบคุณนะคะ เดี๋ยวพี่ฟ้าก็จะนอนแล้ว อยากไลฟ์มาแชร์ความรู้สึกของวันนี้ ที่อันนี้น่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ใหญ่ที่สุด ถ้าหลาย ๆ คนก็คงจะรู้อยู่แล้วว่าเรามาที่นี่คอนเสิร์ตสี่ที่จะมีมินิคอนเสิร์ตแล้วก็คอนเสิร์ตใหญ่ คุณดูเหนื่อยมาก แต่ยังสวย <laughs> มีสี่ที่ซึ่งผ่านที่แรกคือเซียโตนะคะ ก็คือจะเป็นร้านอาหารแบบร้านอาหารไทย ก็ไม่ได้แบบร้านแบบร้านไม่ได้ใหญ่มาก แต่แฟนคลับคือมาเต็มร้านเลยเนี่ยก็รู้สึกเป็นอีก feel หนึ่งที่น่ารักแล้วก็เป็นกันเองอีกหนึ่งแบบ ส่วนที่สองก็คือ LA ก็คือที่นี่อันนี้จะเป็นร้านที่เป็นเหมือนฮอลซึ่งจริงๆมันนั่งได้สองชั้น แล้วแฟนคลับก็คือมากันแบบ พี่ฟ้าว่าน่าจะหลายร้อยคนอยู่ มันแน่นไปหมดเลยอ่ะ มันเห็นทั้งคนไทย เห็นทั้ง inter fan เห็นทั้งแบบแฟนคลับมีหลากหลาย ทุกคนใช่ไหมวันนี้แฟนคลับไม่ได้มีแค่กลุ่มวัยรุ่นอย่างเดียวนะ มีกลุ่มที่เป็นกลุ่มแบบ กลุ่มคุณย่า คุณตาอะไรอย่างงี้ด้วยอ่ะ Do you have dinner? No. I feel tired. And then finish live. I go to sleep.
Cannot eat. สวัสดีคุณกุ๊กกิ๊กค่ะ Proud of you. Thank you. ขอลุคเท่ๆ ประเด็นคือมันต้อง match กันไงทุกคนเข้าใจปะด้วยชุดเอยอะไรเอยอะไรเงี้ย มันพี่ฟ้าอยากเท่อยู่แล้วไม่ใช่ปัญหาหรอก เราอยากแต่งอยู่แล้วแหละ รู้ว่าแบบว่าแฟนคลับหลายๆคน inter fan อยากเห็นเราลุคแบบเท่ๆ แต่ว่าบางทีมันต้องดูมันแบบความ match ด้วยอะแต่ดูก่อนนะ คิดว่าซาคราเมนโตแล้วก็ที่ดาลัสอะอาจจะแต่งเพราะว่าร้านน่าจะไม่ได้ใหญ่เท่าไหร่ หรือเปล่าไม่รู้เดี๋ยวต้องไปดูสถานที่ น้องฟ้าสู้ๆเหนื่อยก็มาหาหมอฟันบล็อกหมอ ใส่ชุดใช่ ถ้าชุดที่แฟนคลับซื้อให้เราจะใส่ในช่วง meeting อย่างวันนี้เสื้อที่พี่ฟ้าใส่มันก็คือเสื้อที่แฟนคลับซื้อมานั่นแหละ เออ ทุกคนเข้าใจไหม Thank you guys. เสื้อที่แฟนคลับมันใส่ขึ้นร้องไม่ได้แต่ใส่ meeting ได้ มันต้องดิวกับร้านด้วยนะอยู่ ทุกคนรู้ป่ะว่าร้านอะร้านอาหารหรือว่าคลับอะไรเงี้ย คือเขาจะไม่อยากให้เราแต่งตัวเบาๆ หรือแต่งตัวที่เป็น feel แบบเขาอยากให้เราแต่งเต็ม พี่ฟ้า you tired? Yeah, a little bit. No so much. You look handsome, really? You don't think so? You English is better and better every day. Thank you so much. My hope. Hi Fishy, how are you? เป็นไงบ้าง Sleep girl. Yeah. เสร็จแล้วเหรอ
มึงไปไหนวะ
คือแดงคิดถึงพ่อคิดถึงทุกคนเหมือนกัน
มีการตัดเล็บไหม
ไม่มี ฉีกเหรอไหนเขาไม่เรียกฉีกเขาเรียกแหว่ง
เออทำไมอะ
มันแหว่ง
เจ็บอะดิมาดามเจ็บ
นี่ถ้าฉีกต้องอย่างนี้นี่ ตอนนี้
อ๋อกาแฟ
จะตี 4ละแต่ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ตื่นสัก10 โมงได้ เพราะว่าเขาให้ลงไป check out 11 โมง Tomorrow we check out 11 โมง
11 in the morning.
11 in the morning and then we go to airport, go to Sacramento. See you guys. พี่ฟ้าเก็บของครบหมดแล้วใช่ไหม เก็บไปประมาณ 80% ค่ะ เก็บต่อไม่ไหวเหนื่อย <laughs> เหนื่อยจริง เพราะเวลาที่เราร้องเวลาวันนี้มันเป็นการร้องคนละเซตกับที่แรก อันนี้เพลงจะเยอะกว่าประมาณ 2-3 เพลง ซึ่งเราก็ร้องกันไปวันนี้ประมาณ 17 17 18 เพลงได้ ซึ่งเวลาเราร้องติดติดกันหลาย ๆ เพลง มันไม่ได้มีโชว์คั่นอะไรเงี้ย มันก็จะแบบใช้พลังเยอะ มันจะเพลีย มันเหนื่อยเหนื่อยลมเฉยๆ แต่ว่าตอนนี้โอเคละ นอนบนที่นอนอาบน้ำก็รู้สึกแบบ relax
ตอนอาบน้ำมันหันเร็วไม่ได้มันจะวูบเลย
อีกสองที่มีเพลงใหม่ไหม อยากให้ไปลุ้นเอา แต่ถ้าเอาให้พูดจริงๆก็คือ list เดิม <laughs> โอ้ยมันพูดยากอะแต่เอาเป็นว่า ถ้าเราได้กลับมาอีก อาจจะต้องดิวกันใหม่ในเรื่องของเพลง แล้วก็อะไรหลาย ๆ อย่างให้มันแบบ perfect กว่านี้ แต่ก็อยากให้ทุกคนเข้าใจว่าอย่างเรื่องลิขสิทธิ์เพลงในการจะขอเพลงอ่ะ มันแรงจริง โดยเฉพาะเพลงเกาหลีหรือว่าเพลงต่างชาติ มันแรงจริง เราก็ทราบราคาไปด้วยไง ว่ามันอ๋อ list เพลงนี้ลิขสิทธิ์เท่านี้ หรือบางลิขสิทธิ์เพลงติดต่อไม่ได้ อย่างเงี้ย ไม่มีการตอบกลับ แต่ถ้าสมมุติว่ามันไม่ได้มีการไลฟ์กลุ่มปิด โอกาสที่เราจะได้ร้องก็มีเยอะ แต่ว่าเมื่อไหร่ที่มีการ record การไลฟ์สด มันก็จะต้องจ่ายค่าลิขสิทธิ์ ซึ่งพี่ฟ้าก็เข้าใจทางกองอะไรเงี้ยว่าโอเค list เพลงที่เราจะร้องมันติดอะ แต่รอบหน้า พี่ฟ้าว่า ทั้งเราแล้วก็กองด้วยน่าจะได้ประสบการณ์อะไรหลาย ๆ อย่าง เพราะเนี่ยคือการมาคอนเสิร์ต นอกสถานที่ที่เป็นเมืองใหญ่ ที่แรก บางอย่างผิดพลาดไปก็ ต้องขออภัยจริงๆ แต่ว่าเราจะ เอาไปแก้ไขในการกลับมารอบหน้า ซึ่งคิดว่าสิ้นปีจะได้กลับมาอีกอยู่แล้ว เหมือนจะได้ไปโซนนิวยอร์กมั้ง เปลี่ยนโซน
กับแคลิฟอร์เนีย
อือหือ กินยาไปละ น้องเริ่มมาละ เอาเหนื่อยอยู่แล้ว พี่ฟ้ากลับไทยวันที่2ซึ่งเราจะ ถึงที่ไทยวันที่3ตอน5 ทุ่ม เพราะว่าจะต้องกลับไปงาน Pride Month ซึ่งไปเจอกันได้นะคะ Miss Grand ปีนี้เรามาในธีมหมอลำ ก็จะมีความหลากหลาย อยากให้มันมีความสนุกเพิ่มเข้าไปด้วย You were amazing tonight. Thank you. คิดว่านะ อาจจะได้มาอีกตัวพี่ฟ้าเองก็ยังไม่ Take a lot I can see in your eye that you're tired. Yeah. 5 minutes. พักผ่อนเยอะๆนะ ขอบคุณค่ะ I love you, Sita. Thank you. Meet you from Thailand. Meet you too. พักผ่อนได้แล้วทุกคนไป5 นาทีพี่ฟ้าจะลงไลฟ์และ ก่อนจะไปเดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องหนึ่งที่เรารู้สึกว่า จะไม่พูดก็ไม่ได้จริงๆก็ไม่อยากใส่ใจหรอก แต่ว่าก็พูดนิดนึงแล้วกัน ในพื้นที่ของเรา ตรงที่ว่าบางทีอ่ะที่อย่างที่พี่ฟ้าเคยพูดไปในไลฟ์ที่แล้วใช่ไหม แล้วคนก็จะแบบว่า เขาเรียกอะไรอ่ะ ใน TikTok อะ ก็เห็นเวลาที่คนคอมเมนต์นั่นแหละเรื่องเดิมเรื่องเดิมๆร้องเพลงนึกว่าร้องที่ร้านหมูกระทะ เอย แล้วก็บอสพูดใหญ่เกินเขินเลยเพราะเขาเห็นพี่ฟ้าเล่นคอนเสิร์ตกันที่แรกคือมินิคอนเสิร์ตที่ ซีแอตเทิลคือที่แรกมันเป็นร้านแบบ ไม่ได้ใหญ่มากแล้วคนก็แบบว่า เยอะมากๆเยอะมากๆคือเราว่าเราจะไม่อ่านแต่เราเห็นก็นิดหนึ่งแหละ อันนี้เราไม่ต้องพูดภาษาอังกฤษเราไม่ได้อยากให้ inter fan เขารู้เรื่องนี้เท่าไหร่ แล้ว พี่ฟ้าก็จำนะคือเราก็จำแหละว่าแบบโอ้ทำไมแบบว่ามันถึงแบบถึงมีความคิดแบบนี้แต่พอเวลาผ่านไปเราก็รู้สึกเฉยๆพอมาวันนี้พอพี่ฟ้าได้มาเห็นร้านที่มันใหญ่มากขึ้นใหญ่กว่าที่ตัวเองคิดคนมาเยอะกว่าที่ตัวเองคิดเลยฟ้ารู้สึกว่าคนเหล่านี้เขาจะได้เห็นไหมว่าเนี่ย คือคอนเสิร์ต ที่แรกคือมินิคอนเสิร์ตอันนี้คือคอนเสิร์ต แล้วอีกสองที่ที่อาจจะเป็นมินิคอนเสิร์ตหรือว่าเป็นแบบ กลางๆอะไรพี่ฟ้าก็ยังไม่ได้เห็นสถานที่ แต่แค่อยากจะบอกว่า ต่อให้เราไม่ได้ภูมิใจกับคนไทยด้วยกันที่ได้แบบก้าวมาประสบความสำเร็จณจุดนี้นะแค่อยากจะบอกว่าเราไม่ต้องยินดีก็ได้แต่เราไม่ควรที่จะกดหรือว่าบูลลี่หรือว่าใช้คำที่มันเป็นคำ ดูถูกใคร รู้ว่ามันเปลี่ยนความคิดคนยากแล้วมันเปลี่ยนไม่ได้หรอกแต่แค่อยากพูดให้คนที่เข้าใจฟังละกันเหมือนเป็นการระบาย อีกหนึ่งอย่าง และสิ่งหนึ่งที่พี่ฟ้าไม่ชอบที่เขาพูดแล้วพี่ฟ้าอ่านแล้วพี่ฟ้าเห็นก็คือ เหมือนแบบ แฟนคลับอวยเกินเป็นไงละเขินไหมอะไรเงี้ย เราก็เลยรู้สึกว่าโอเค ก็ไม่เขินนะ ภูมิใจ ก็เห็นแฟนคลับภูมิใจ ทั้งแฟนคลับ inter fan แล้วก็แฟนคลับ ในไทยไม่มีอะไรต้องเขิน มีแต่ความภูมิใจ โดยเฉพาะตัวพี่ฟ้าเองก็รู้สึกภูมิใจมากๆนี่คือ หนึ่งสิ่งที่อยากจะพูดแล้วก็ ให้มันจบกับเรื่องนี้ โอเคทุกคน ไปแล้วนะคะ พรุ่งนี้เจอกันที่ Sacramento See you guys in Sacramento to my concert. Good night guys and good evening in Thailand.
ไปแล้วนะคะทุกคนไม่ไหวละยามันมาแล้วตาจะปิด ขอบคุณมากๆนะสำหรับวันนี้นะคะอ๋อแล้วก็ขอบคุณ แอดมินที่เป็นแอดมินสำหรับ inter fan แอดมินที่อยู่หน้างานทั้งคนไทยแล้วก็ inter fan เลย ขอบคุณที่มาช่วยพี่แวนช่วยพี่ตรงช่วยทีมงานของเรา ซึ่งทีมงานเราไม่ได้มาเยอะแล้วทุกคนช่วยกันแบบ เต็มที่มากๆเลยเห็นเรารู้สึกแบบประทับใจไม่ว่าจะเป็นแบบบ้านเดี่ยวบ้านคู่ คือน่ารักมากๆจริงๆ ขอบคุณที่มาช่วยมาแบบดูแลเป็นการ์ดให้อีกด้วยอะไรอย่างเงี้ย นะคะ ก็รักทุกคนมากๆนะคะ พักผ่อนนะ ไว้คุยกันพรุ่งนี้บ๊ายบาย